สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการห้าแยกสยามดาราวันนี้พบกับผมนนท์อานนท์ครับ
ห้าแยกสยามดารา นิดิวคล้ายเดือนสุวรรณประทีปค่ะ
สำหรับช่วงแรกวันนี้ครับนินิวเช่นเคยเลยเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับ Star Social นั่นเอง
ใช่แล้วล่ะค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะว่าเหล่าบรรดาคนในวงการบันเทิงเนี่ยเขาจะไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรกันบ้างไปงานบวงสรวงงานละครงานอีเวนต์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะที่เป็นความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลมาฝากคุณผู้ชมกับช่วง Star Social ค่ะ
กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับช่วง Star Social ค่ะ เป็นดาราทั้งที ก็ต้องมีนำเทรนด์บ้าง จนบางครั้ง ชุดที่สวมใส่อาจจะไปซ้ำกันโดยบังเอิญ เหมือนเช่นคู่ของสาวอ้ำพัชราภานางเอกสาวสุดฮอตแห่งวงการบันเทิง ที่ใส่ชุดสวยสบายๆแต่ดันมาชุดซ้ำกับนักแสดงสาวสวย หญิงรัฐาที่มาในชุดเดียวกันกับชุดเสื้อสีขาวเปิดไหล่ใส่คู่กับกางเกงยีนขาดเบาๆ ที่พอใส่ออกมาแล้ว ต้องบอกเลยว่าสวยออร่ากระจาย กินกันไม่ลงสุดๆ อ้ำก็มาในชุดสวยหรูดูแพง ส่วนสาวหญิงก็ออกแนวหวานเซ็กซี่ แหม เอาเป็นว่าสวยทั้งคู่เลยค่ะ แต่ถามจริงๆเถอะค่ะ ไม่ได้นัดกันใส่มาใช่ไหมคะเนี่ย หรือเทรนแบบนี้กำลังมาค่ะ ส่วนกระแสอินสตาแกรมในวันนี้ได้แก่เรื่องราวของพิธีกรสาวอารมณ์ดีต้นหอมศกุนตลา และเพื่อนสุดซี้บอยพิษณุด้วยความสนิทสนมกันอย่างหนัก เลยชอบจัดเรื่องฮาๆของอีกฝ่ายแชร์ออกสื่อให้ฮากันอยู่บ่อยๆ ล่าสุดสาวต้นหอมจัดมาอีกแล้ว กับข้อความสนทนาทางไลน์ของหนุ่มบอย ที่ยิงรัวข้อความหาเธออย่างหนักด้วยอารมณ์ฉุน หลังจากนั้นเมื่อลองเข้าไปส่องอินสตาแกรมของหนุ่มบอย แล้วก็พบว่าก่อนหน้านี้ฝ่ายชายได้โพสต์ภาพเที่ยวทะเลสุดชิลลง ไอ จี แล้วถูกสาวต้นหอมเข้ามาคอมเมนต์เจ้าแซวเอาไว้ พร้อมมีการ capture ข้อความมาโพสต์โชว์ในอินสตาแกรมของตนเอง จากแชทไลน์ที่สาวต้นหอมเอามาแฉเลย เรียกได้ว่าเป็นการแลกคนละหมัดแฉมาแฉตอบยังไงล่ะคะ
และนั่นนะคะก็เป็นความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลของเหล่าบรรดาคนในวงการบันเทิงค่ะแหมคุณขาถ้าพูดถึงโลกโซเชียลนะคะมันทำให้เราเนี่ยได้เห็นความเคลื่อนไหวไม่ว่าเราจะชอบดาราคนไหนก็แล้วแต่นะคะเราไม่ต้องไปถึงตัวเขาแต่เราก็รู้ความเคลื่อนไหวของเขาได้อย่างง่ายๆเลยล่ะค่ะ
อ่าฮะ อืม ใช่แล้วครับแล้วก็ในโลกโซเชียลนี่แหละที่ทำให้เกิดประเด็นต่างๆมากมายเลย
มากจริงๆ
นะเออหลายครั้งเลยนะการโพสต์อะไรบางอย่างที่คิดว่าเอ้ยไม่น่าจะเป็นอะไรก็ทำให้เกิดเป็นประเด็นขึ้นมาได้นะครับถ้ายังไงการจะทำอะไรในโซเชียลเนี่ยก็ต้องระวังกันด้วยนะเออดูดีเป็นคนดีอีกแล้ว
ค่ะ มากเลยล่ะคุณขา
<laughs> อ่ะมาที่ช่วงต่อไปของเราดีกว่าครับช่วงนี้เนี่ยผมนี่แหละเป็นคนที่ทำหน้าที่นี้เอง
รู้ค่ะ
รู้ใช่ไหม
คืออยากออกไปเลยนะไปหาสาวๆแบบเนี้ย
บางครั้งก็มีผู้ชายบ้างเหมือนกันอ่านั่นก็คือช่วงของ
เออ
Star Secret นั่นเองนะครับภารกิจของผมเนี่ยก็แน่นอนจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปล้วงความลับของเหล่าซุปตาคนดังนะครับซึ่งในสัปดาห์นี้จะเป็นความลับของใครไปติดตามกันเลยกับ Star Secret ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมและตอนนี้ครับผมก็อยู่กับดาราสาวสวยหุ่นดีครับที่จะมาเปิดเผยความลับกับเราวันนี้แล้วไปพบกับเธอกันเลยครับสวัสดีครับปู อ่าวันนี้มาทำอะไรครับผม
วันนี้มางานเปิดตึก เอ ไอ เอ นะคะที่สาทรทาวเวอร์ค่ะ เป็น grand opening ยิ่งใหญ่อลังการมากตึกเขาเลิศค่ะ
อ่ะมาที่เรื่องของเราบ้างครับวันนี้มีความลับอะไรจะมาเปิดเผยกับคุณผู้ชมครับ
โอเค เรื่องตลกใช่ไหม
อ่าฮะ
อ่ะ มีอยู่ครั้งหนึ่งไปฮ่องกงกับแม่กับคุณลุง แล้วเราอยู่ชั้นอยู่โรงแรมโรงแรมอะไรไม่รู้ อยู่ชั้นบน
โรงแรมนึงอ่ะ
ใช่อะแล้วก็ขึ้นไปแล้วไปกดผิดชั้น
อ่า
เข้าไปในห้องแล้วจังหวะห้องนั้นน่ะคือเปิดอยู่ ปูก็เข้าไป
ก็เลยก็เลยไม่ได้ดูเลขห้อง
ไม่ดูเลขห้องเข้าไปเลยเข้าไปเลยปุ๊บเข้าไปเลยนั่งโถส้วมปั๊บนั่งปุ๊บ
เข้าห้องน้ำด้วย
เข้าห้องน้ำด้วยหันนั่งนั่งนั่งเสร็จหันปุ๊บเอ้าครีมฉันหายไปไหนนี่ห้องน้ำใครขโมยครีมฉันอะโวยวายใหญ่แม่แม่มีคนขโมยครีม ลุกขึ้นมาปุ๊บออกมาเฮ้ยไม่ใช่ห้องเรา
แล้วมีคนอยู่ไหมอ่ะ
ห้องคน แม่บ้านเข้ามา
อ่าฮะ
ห้องน้ำห้องคนอื่นนะดูทุเรศปะล่ะแล้วแบบออกมาอีกที ฉันไม่ใช่ห้องเราอะนึกออกป่ะแบบโอ้โหอายมาก
แล้วตอนนั้นแม่บ้านเขารู้ไหมว่าเราเข้าห้องผิด
ไม่รู้แต่เขาคงรู้ว่าแบบหน้าแตกตื่นมากก็สะกิดแม่ออกออกเร็วเออ
อ่าฮะ อันนี้นานหรือยัง
สองปีแล้วค่ะเออ
มีอะไรอยากจะพูดถึงเจ้าของห้องนั้นหน่อยไหมถึงเขาจะไม่รู้ตัวก็ตาม
ไม่เป็นไรเราก็กดแล้วเนาะกลัวอะไร <laughs> ห้องน้ำสะอาดเหมือนเดิมของไม่มีอะไรหาย
แล้วหลังจากนั้นนี่แบบว่าเวลาจะขึ้นลิฟต์นี่ดูชั้นดีๆเลยไหม
ก็เป็นคนโก๊ะๆกังๆนะก็ไม่ค่อยดูอยู่แล้วเหมือนเดิม
อ่าฮะ
จริงเข้าห้องน้ำผิดบ่อยมากน้ำผู้ชายผู้หญิงสลับอะไรเงี้ยบ่อย แต่แต่ไม่ไปนั่งนะคือเข้าปุ๊บไม่ใช่ก็เดินออกอะไรเงี้ยเออ
โอเคอ่ะและนี่ก็คือความลับของปูนั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมหมดหน้าที่ของผมแล้วนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ แม่บอกแล้วว่าเป็นภารกิจที่ผมเนี่ยเต็มใจเป็นอย่างยิ่งในการไปทำเพื่อคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะเชื่อจริงๆนะดูจากสีหน้าแววตาน้ำเสียงทุกๆอย่างของคุณแล้วนะเต็มใจไปจริงๆค่าตัวไม่ต้องให้แล้วล่ะค่ะ
เออ อืม ก็ใช่สิ นิดนึงก็ดีไหม
อ๋อเหรอ
แต่จริงๆแล้วพูดถึงว่าเทปนี้ก็อาจจะไม่ต้องก็ได้เพราะว่าดูสิก็ได้สัมภาษณ์แบบว่าปูปรยาเลยนะทั้งสวยทั้งหุ่นดีอาจจะโกโก้บ้างแบบว่าเข้าห้องคนผิดบ้างก็ให้อภัยได้นะครับแค่แบบว่าขึ้นลิฟต์ผิดเท่านั้นเองเข้าใจผิดเข้าใจผิดไงเออ
ค่ะ โอ้ยสวยขนาดนี้ผิดอะไรนะคะสังคมแล้วก็ทุกคนนะให้อภัยแน่นอนอ่ะพูดรวมๆแบบกว้างๆไงนะคะส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่กลับมาในช่วงหน้าค่ะ
สังคมเลย อ่า อ่า